ดูนะ
ถ่ายมาถ่ายมา
อันนี้คือตะลึงนะครับ
หลานถ่ายมา ถูกต้อง
ตะลึงครับสวัสดี FC นะครับ
หวัดดี สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อันนี้คือ
สวัสดีครับ
ท่านต่อไปครับ
ตะเน็ต
ตานิดนะครับ
ตะเน็ต ตะเน็ตตะเน็ต
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไปนั่นแหละ
อันนี้คือ
ตาบอกมึงอ่ะ
ตา
ตะจัน
จัน
ตะจันตะจัน
จัน
มันผ่านอะไร
นะครับตาจัน
หวัดดี FC
ใช่ผู้หารผู้หาร
บัตรดี FC นะครับ
มันผ่านอะไร
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
มันผ่านอะไรไม่รู้เลยมันทำเถอะ
เอ อ
นี่แหละเข้าใจเลย
ท่านต่อไป
ตะนิด
ตาจันตาจัน
ตะนิด
ตาจัน
นี่ตาจันนี่ตาจันเนี่ย
ประธานอบต
ทำมาหากินไปเถอะลูก
ครับผมนี่คือตาจันนะครับ
ชอบก็ทำมาหากินไป แต่มันรวยก็ไหนเรา
ปู่ย่าตายาย
ครับ
บรรพบุรุษเขาท่านต่อไปครับ
ตอนนี้สวัสดี
ตานิด
ตานิดครับครับ
วงเนี่ยมันเคยพิมพ์เงินได้กันไหน
ครับ เออ
เดี๋ยวมึงไปลงโซเชียลเดี๋ยวเขา
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่คือ
ก็ถามกูเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ผมจะถ่ายวิดีโอไว้ ผมกลับไปแล้วผมจะไปดู
ทำมาหากินไปลูกเท่านี้แหละ
ย้อนหลัง ลงโซเชียลลงโซเชียลก็ลงได้ แต่ว่ามันมีขวดอันนี้นะ
ไม่ดี
เกิดมาลูก
นี่
อัน
หลานก็คน
พวก กูนี่
นี้ผมพี่ธนินบ้านกกแคนะครับ พี่น้อง
โอ้มันมาถ่าย FC มันดู ว่าไป
ไม่ผมตอนนี้ผมอัดวิดีโอ
เออเพื่อเขารู้อยู่แต่มึงส่งมึงก็ส่ง FC มึงกันแหละ ว่ามาเจอปู่ย่าตายาย
จ้า สังสรรค์กัน
เข้าใจอยู่
สังสรรค์กันนิดนึงนะครับ
การทำไอ้
เข้าใจป่ะ
มูนี่กูเข้าใจอยู่
คุยกันไปกูจะพูด
จ้า
ดีแหละผู้หาร
กับยายของมึง
เออ
โอ้ฉันว่ามันดีเลยนี่
อันนี
เออเพื่อนนี่
ดี้มากดีมากดีมาก
ตะลึง
ไอ้ตาเรื่องเคลียร์นี้
ตะลึงสุดหล่อนะครับ
ตาเรื่องคนหล่อเรา
เออ
อายุตั้งท้ายแล้วมันหล่อเลย
เออ
60เนี่ยปู
เนี่ยมันจะเอาเมียสามคนก็ได้แต่มันไม่เอา
เพราะถ่ายไปถ่ายมา หน้าตาคือกันแท้ละตะลึง
ไอ้เนี่ย
กดไลค์ให้ตะลึงเลยเด้อ
มันจะเอาเมีย
อะไร
นะ
สามคนก็ได้แต่มันไม่
อะไรก็แชร์ละ
แม่น
เอา
เออ
ตะลึงคนชอบ
ตา ตานิดก็คือกันเน่นี่
ตะเด็ดตะเด็ด
ตาเด็ดเออตาเด็ด
ตะจันตะนิด
เอออันนี้คือ ที่จริงนี่แกต้องชื่อจันเนี่ย
ดีเด็ด
เพราะว่า
เจ็ดเด็ดเจ็ดเด็ด
เด็ด
ตาจันหนวดเขี้ยวไง
อ๋อใช่ แล้วเอาตัววัดฐานมาเลยเนาะ
ครับนี่ก็ตาเด็ดนะครับ ตาเด็ดก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ
ตาจันตาจันนี่
ตะจัน
อันนี้ตาจัน
แบงค์
เออตาจัน
สวัสดีครับ
เอ้าอันนี้จันแบงค์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกจอบ
สวัสดี FC นะครับ
เดี๋ยวผมสวัสดีครับผม FC ที่น่ารักทุกคนนะพี่
อันนี้หลานอีกทีหนึ่ง
โอเคครับพี่น้อง
หลานอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้มีโอกาสได้มาร่วมสังสรรค์กับ ปู่ย่าตายายนะครับ พี่น้องรู้สึกว่ามีความสุขนะครับ แล้วก็ วันนี้ชิวๆนิดนึงนะฮะ บรรยากาศ ไม่เคยเห็นดื่มนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดื่มมานานแล้วนะครับ พี่น้อง จวดพี่น้อง ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ พี่น้อง มีโอกาส ได้จวดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ